สรุปยอดแต่ละลำพี่น้องเส้นตีหลายบ่
บ่
โอ้อุปกรณ์แต่ละอย่างแล้วเนี่ยพี่น้อง ผมก็หอดครับผมก็หอด
ตัวเดียว
อ่ะสาน้ำเฮียจากบาทก่อน โอ้ผมเสียนตีหลายๆกันนะเว้ยไปยังได้พุ่น ปลาเต็มเฮียอยู่พี่
จะอีหยัง
อ่าพูดเลยว่าเสียนตีบ่ได้มื้อนี้
เนี่ยอาจารย์ปองกี่ซี่
เต็มเฮียเลย นี่ครับของผมกูรู้ใหญ่ตัวเดียว
กูรู้ไงเจ้า
เอา กูรู้ใหญ่ตัวเดียวนี่ล่ะพี่น้อง
กูรู้ไงเออ
มื้อนี้มันตัวใหญ่ตัวเดียวครับ สู่ทางใต้บ่ได้มื้อนี้
เริ่มปอง
อุปสรรคหลายแต่ไหน
หลายอยู่พี่พี่ดิ
เอ้ย
พี่
แต่ด่างกัดต้น
หลายอยู่ นักสิได้หลายอยู่ดอก
ฮอดบ้านค่ำพอดี
นักบ่ได้หลายตัวน้อยหลาย